สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บองଦା อินดี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาที่งานบวช พ่อนาคธนานะครับ ทีมงาน WR นะครับ เพิ่งลงจากรถเมื่อกี้นะครับพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มครับ งานบวชเจ้าของทั้งทีนะครับ ลงชุดใหญ่บิ๊กๆเลยครับ กับทีมงานวงเจริญมิวสิกนะครับ เจ้าของสูตรตู้ WR นะครับ ดูครับ สุดยอดมาก วันนี้ลงเบส32 ใบนะครับ โอ้ เท่าไหร่เนาะจ้างชุดนี้ <laughs>
กลับบ้านเลย
ใหญ่จริงๆครับ
คือคน
เดี๋ยวถาม FC ครับ เมื่อคืนคนเต้นเยอะไหมครับ <laughs> ได้ข่าวว่าเมื่อคืนจัดหนักจัดเต็ม เปิดแต่เพลงแดนด้วยเมื่อคืน วันนี้เสียงกลาง3แถวนะครับ แถวละ8ใบนะครับ อาจารย์แกตั้งเป็นแนวตรงนะครับ ไม่ได้เป็นแนวโค้งเฉียงองศานะครับ เสียงกลาง ฟังใกล้ๆนี่ จะไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะครับ เสียงกลางมันจะพุ่งไปไกลนะครับ ตั้งแบบนี้ ถ้าได้โค้งองศา ตู้นี่ครับ บริเวณ หน้าตู้เบสนี่ก็ จะได้ยินเสียงชัดหน่อย มีใครกล้าจ้างชุดนี้ไปเปิดงานตัวเองไหมฮะ เดี๋ยวผมถามราคาให้นะครับ
นี่โอดูตอนมันอาบน้ำเนี่ย
โอ้ ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ
โอ้ โอดูแล้วเอาคือแบบคือ ไอ้ที่มันอาบน้ำโชว์นะไอ้ที่มันใส่เสื้อ
สมคำร่ำลือนะครับ ที่กำลังเป็นกระแส fever ในโลกโซเชียลนะครับ เห็นว่ายอดแชร์กระหน่ำมากเลย
เออมันนี่
ตั้งแต่อาจารย์แกลงทาง Facebook วันนี้บองดำมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปพูดคุยทักทายกับอาจารย์ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาไหนพ่อนาคอะ
พ่อนาคกำลังอาบน้ำครับ
อาบน้ำอยู่อาจารย์ธนาไปไหนเนาะ เอ้ยอาจารย์บอย
เข้าน้ำครับ
โอ้เข้าห้องน้ำนานแท้ เดี๋ยวรออาจารย์มาก่อนนะครับให้อาจารย์พูดอธิบายให้ฟังครับว่าวันนี้ power แต่ละตัวแต่ละแท่นเนี่ย ใช้ขับอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะรุนระเวียมากเลย หลายแท่นมาก ผมเคยถ่ายตอนอาจารย์ไปลงที่อำเภอกระสังกี่ใบเนาะตอนนั้น16ใบเนาะ16ใบที่กระสังอาจารย์ก็ไปด้วยใช่ไหม นี่ครับ วันนี้ก็ทีมงานที่ไปก็บวช2คน <laughs> แล้วใครจะได้แล้วจะเหลือใครคุมเสียงเนี่ย
อาจารย์บอยครับ
อ๋ออาจารย์บอย อ่ะเดี๋ยวรออาจารย์บอยมาก่อนนะครับ เอามาแล้วเอาเลยอาจารย์
อะไร
หนีไปไหนมาครับเมื่อกี้
ไปเข้าห้องน้ำครับผม
โอ้ ได้ข่าวว่าเจ้าภาพเลี้ยงดีป่ะ
ดีครับ ไม่พอซื้อเองครับ
โอ้มีแบบนั้นอีกนะอ่ะสวัสดีครับอาจารย์บอยสวัสดีครับนี่ตัวเป็นๆเจอกันอีกแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
วันนี้มาในชุด
32 ใบครับเบส
32ใบที่กำลังเป็นกระแสกระหึ่มในโซเชียลใช่ไหม
คือฮะ ครับผม
ได้ข่าวว่ายอดแชร์เยอะ
เยอะเยอะครับเยอะ
<laughs> กลัวไหมยอดแชร์เยอะ
อะไรนะครับ
กลัวไหมยอดแชร์เยอะ <laughs> เอามาแล้วลุยเลยอาจารย์
ครับ
เครื่องวันนี้ใช้อะไรบ้างครับอ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นเลยหนู
มิกไทยท็อปโปรครับผม
ท็อปโปรใช่ไหม
ครับผม
ไหนผมดูก่อนนี่ตัวนี้ ที่ไปเปิดที่กระสังก็ตัวนี้แหละ
ใช่ครับ
เนี่ยท็อปโปรนะครับ แล้วก็อ่ะ
เป็นคลอสนะครับ
ครอส
ใช้คลอสโบ๊ทนะครับ
ของอาจารย์บรีด
อาจารย์โบ๊ทครับผม
โบ๊ท
ครับผม
ออดิโอเทคนิค
ใช่ครับ
ครับนี่ตัวนี้ เจ้าดังนะครับ
ครับผม
แล้วก็
ไม่จะเป็นชัวร์ครับผม
นี่ครับ
เฮ้ยเซนเซอร์
เซนไนเซอร์เนาะอาจารย์เนาะนี่อาจารย์ลืมยี่ห้อแล้ว
ครับผม ครับซันครับ
mix ตัวนู้นแล้วเนาะไอตัวนี้ไม่ได้ใช้
ตัวนี้ไว้เวลางานเล็กๆครับเวลางานแห่
อ๋อตัวนี้ ประดับไว้ก่อนเนาะครับ
ใช่ครับ
XA อันนี้กี่ channel ครับอาจารย์
12ครับตัวนี้
ตัวนี้ XA 12เนาะ
ครับผม
แล้วเป็นตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นไมโครเทคครับ
MT
ครับผม
4800ขับอะไรครับ
ขับกลางครับผม
เสียงกลางเนาะ
ครับผมขับกลาง3แท่น
ขับกลาง3แท่นมีตัวไหนบ้างอาจารย์
ตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ครับ
เป็น MT 4800หมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยครับ
นี่ เสียงกลางประมาณกี่ใบอาจารย์
เสียงกลาง24 ใบครับ
24ใบเนาะ
ครับ
อ่ะตัวทับ 9,000 Pro
อันนี้ก็
9,200 Pro
8 ใบครับ
ขับเบส
ครับผม
ข้างละ4
ใช่ครับข้างละ4
ตัวนี้
ตัวนี้ก็ข้างละ4ครับ
ครับทับนี่ทับตัวนี้
ครับผม
แล้วก็แฮมเมอร์
อันนี้ก็ ครับอันนี้ก็ข้างละ4เหมือนกัน
ข้างละ4เหมือนกัน
ครับอันนี้ก็ข้างละ4 เหมือนกันครับผม
นี่ครับ หม้อดึงไฟใช้2ตัวใช่ไหมอาจารย์วันนี้
ใช่ครับ
นี่ครับ80แอมป์ตัวหนึ่ง
สองหม้อใช่สองหม้อ
ครับนู่นกับตัวนั้นกี่แอมป์อาจารย์30บ่
ครับผม
โอ้ ถามจริงๆเปิดได้เต็มที่ไหม
<laughs> คนเกลียดตาย <laughs> เอาเป็นว่า 20-30% พอ
<laughs> เอาผมมาอาจารย์ต้องเปิดดังๆดิ
โอ้ครับได้ครับเพื่อ FC
FC เขารอฟังครับ ป้าอาจารย์ไปรีวิวตู้ลำโพงก่อนครับ
ได้ครับ
นำผมไปเลย
ครับผม
โอ้ย
อันนี้ FC นะครับนี่ไม่ไปไหนนะครับ
<laughs> ได้นอนกันไหมครับนี่ เห็นว่าได้ข่าวว่าเต้นตั้งแต่เมื่อคืน อาจารย์ดอกเดียวกันหมดเลยไหม
อันนี้ดอก สามยี่ห้อครับ
อ่ะของอาจารย์ข้างล่างหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ข้างล่างใช่ครับใช่ครับ
16 ใบของอาจารย์ ใช้ดอกอะไรของอาจารย์
ดอก WR ครับ
อาจารย์คือเป็นดอกของตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับ
วอยเท่าไหร่ครับ
ไวซีครับแม่เหล็กสองก้อน
วอย4แม่เหล็ก2ก้อนเป็นยี่ห้อของตัวเองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
WR นะ
ใช่ครับเป็นดอกเป็นแบรนด์ทางของผมเองเป็นดอก
ครับ
WR
ครับ
ครับตู้ก็ WR
ครับ
ครับผม
แล้ว ของใครบ้างที่เอามาอีก 16ใบ
ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้เป็นของ นาค
พ่อนาค
ใช่ครับใช่ครับ
พ่อนาค8ใบ
ใช่ครับตัวนี้เป็นของพี่
ของพี่
อีก
อีกคนหนึ่ง
ใช่ครับสามใช่ครับสามเจ้ารวมกัน
ก็ 8ใบ อ๋อ อ่ะแสดงว่าเสียงกลาง สองฝั่งฝั่งนี้ของอาจารย์บ่
ใช่ครับใช่
สองฝั่งเนาะตรงกลางเป็นขอ
ใช่ ของพี่
งพี่แล้วก็ เนี่ยของอาจารย์จะดูสวยหน่อยนะ ตะแกรงปั๊มกับฟิลเตอร์
ครับผม
เสียงกลางใช้ดอกของอะไรครับอาจารย์
ดอก BM ทั้งหมดครับ
BM ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เสียงแหลมล่ะครับ
เสียงแหลมของผมใช้คอม50ปากลายอาเล่
ปากลายอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตัวนี้จะเป็นแหลมหัวจรวด
อ๋อนี่ครับ
<laughs> ต้องแปด
ตองแปดเนาะตัวนี้
ครับผมครับผม
ยี่ห้อเดียวกันหมดไหมอาจารย์
อันนี้ BM เหมือนกันครับ
อ๋อ BM เหมือนกันเนาะ
แค่เปลี่ยนแค่แหลม ครับ
network เหรอครับอาจารย์
ตัวนี้จะเป็น network ของผมเองครับ WR
ของอาจารย์นี่คือเป็น network ของ WR เนาะ
ใช่ครับ
สองอันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวนี้เหรอครับตัวกลาง
ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้
แค่ใช้ C ตัดแหลม
อ๋อใช้ C ตัดแหลมอย่างเดียว
ใช่กลางแบบ
อ๋อ หยุดก่อนหยุดก่อน
ใจเย็นๆครับใจเย็นเดี๋ยวได้เปิดนะครับ
โอ้ อะราคาตู้ครับอาจารย์งาน top เลยนะอันนี้ top ไหม
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปครับใบละ 4,500
4,500 นะตัวท็อป
ตัวเปล่า
ตู้เปล่านะ
ใช่ครับ
ครับถ้ารวมดอก WR ของอาจารย์นะ
ตัวนี้8,100 บาท
8,100 บาทนะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจเป็น FC ของ WR นะครับตู้ของอาจารย์บอยนะครับ
ครับ
ติดต่อโดยตรงพูดคุยกันเองนะ
ได้
แต่ถ้าเอาสเปคดอกอื่นก็แล้วแต่อยู่
แล้วแต่ได้
แต่ราคาของดอกนั้น
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นตู้เปล่าก็ 4,500 เนาะตัวท็อป
4,500 ผม ตัวท็อปสุด
เอาแล้วถ้าเป็นตัวรองท็อปล่ะอาจารย์
ตัวรองท็อปก็ 4,100 จะได้ตะแกรงปั๊มแค่เปลี่ยนหูจับเป็นกล่องไม้ครับผม
4,100 โอเคครับสั่งได้ครับ อยากได้งานดิบก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับงานดิบก็ 2,400
2,400 เอาไปพ่นสีเองเนาะอาจารย์เนาะ
เริ่มต้น ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้น นี่ มีไฟกระแทกด้วย เมื่อคืนได้ข่าวว่า เปิดแดน ถึงตอนไหนอาจารย์
จีกระดามมืดคืน
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงระบบเสียงของอาจารย์ดีกว่า32ใบเบส32ใบจะเป็นยังไง ถามว่าผมกล้ายืนอยู่ใกล้ๆไหมผมไม่กล้าแน่นอนเดี๋ยวผมถอยไปห่างๆดีกว่าครับเดี๋ยวให้อาจารย์อัดให้ฟัง ฟังเสียงนะอาจารย์
ครับผม
ជួយបនសា
กำลังเปิดนะครับ
ងកុ សល
เรากำลังให้กับ
ធ្វើ បនផងប ងផងខនីជានី
32 ใบ เบส ได้นะครับ
នាងស្រីសំបទាផងខនីជាថ្មី ជាតិនេះមិនបានជុំនឹងបងក៏ នាងសុំជុំជាថ្មីអុយបងនឹងស្រីបានលួជុំគ្នា បងចូលបូតទៅសាមួយបងដេញប្រសា នាងមិនឃើញថា ខំបូខំម៉ារី នាងនៅខាងក្រៅដងជូនចង្ហាន់ជូនគេ អុយបងខំបូខំរៀនបូនៅមេតេននើបង បងចូលបូតើសាមួយបងដេញប្រសា នាងមិនឃើញថា ខំបូខំម៉ារី នាងនៅខាងក្រៅដងជូនចង្ហាន់ជូនគេ អុយបងខំបូខំរៀនបូនៅមេតេននើបង จ้าจ้า
โอ้
สนอกโลนจาเรียกว่าสนอกโลนจา
โอ้
นอกโลนจาบางโตสนอกโลนจาโตยูรนาสดายละเบงตุยนี้ สโตยูรนาบางสดายละเบงตุยนี้ บายกันตรึมบางเรียบตุยจรี ขอเสียงหน่อย ได้กันตรึมบางเรียบตุยจรี กระแบงตุยนี้อายุก็เจอ กระแบงตุยนี้อายุปราณบางก็เจอ ชิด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  ครับผม เยอะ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  ก็เทศไงเน่ปันบางโยประเมินให้ก็เทศไงเน่ ปันบางโยประเมิน อายุก็เจริญจังเกิดปีทำไม อายุบางก็เจริญจังเกิดปีทำไม จ้าจ้าเจ้าตะบองมันจังอันเยย จ้าจ้าเจ้าตะบองมันจังอันเยย จังเกิดทำไมเคยกระมงกันใจจังแต่จลีจังเกิดทำไมเคยเนียนใจบอกจังแต่จลี อาชูมือหน่อยเยอะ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  อีกูรันเศร้า อีดาวน้องรูบี กูรันเศร้า อีดาวน้องรูบี จังเกิดทำไมตีจังซอกโลยกระดาบกระมบางเอ้ยบางจังซอกเลยกระดาบเกยกระมสลอกตาตั้งแม่กระเท็ดแม่ยี่โหราม เอ้ยกระม ทอดดามาแบงนี่โหงาม จังแต่ตาม ตามมุกจะเดินบางจังแต่ តាមនាងអើយក៏ដល់មុខណាលអយចាស់ទុំលឺថាអយចាស់ស្រីចាស់ប្រសើរขอบคุณครับขอบคุณครับ អយចាស់ទុំលឺអយចាស់លោកប្រសើរចាំទៅដល់មុខចណ្ដាលឃើញមុខប្រទេសស្រីឡាបងអើយឃើញមុខប្រទេសស្រីឃើញទាំងគុណម៉ែគុណឪគុណតាគុណយាយ ขอเสียงหน่อย เคยคุณแม่ตาเคยคุณเอา เพณีเราตามฉบับโบราณ ประเพณีเราตามฉบับโบราณ บางตอนดาวใจแม่ใจก็มันขัดมันขาดเตตอนนี้ เราดาวใจแม่ใจก็มันยัดมันรำคาญ เรื่องสีประมาณบางนั่งลือตาโอยเรื่องสีประมาณบางนั่งตุ้มตาโอย เยอะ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 
สวัสดีครับพ่อนาค วันนี้คุมเสียงเองด้วยเนาะ <laughs> ลดเสียงนิดนึงเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องครับ จะบวชนานไหมครับนี่
ใส่ใจไหม
สะใจมากครับอาจารย์ งานบวชตัวเองเนาะ
ครับผม
โอ้จัดชุดหนักชุดใหญ่ชุดจัดเต็มเลย
ครับ
บวชนานไหมครับ
1 พรรษาครับ
1 พรรษาโอ้อนุโมทนากับพ่อนาคธนาด้วยแล้วกันนะครับอาจารย์อ่ะมาแล้วก็ไหนวะซอง อาจารย์มีไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่ามาช่วยด้วยใจครับ
ครับ
ฝากอนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันครับผม นี่ สุดยอดครับอาจารย์สุดยอด อ่ะได้บุญร่วมกันครับอาจารย์ ไหน เป็นไงอาจารย์ <laughs> อ่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณทีมงาน WR ทุกท่านเลยนะครับนี่บรรดาอาจารย์ FC นะครับนี่อ่ะ อาจารย์ติดต่อได้ทางไหนครับ
ทาง Facebook ก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าวงเจริญมิวสิกนะครับ
วงเจริญมิวสิกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมทางเพจก็ WR วงเจริญมิวสิก
เพจก็มี
ครับผมทาง YouTube ก็
ยุ
WR วงเจริญมิวสิก
ครับผม
ครับผม
ผมถามแบบบ้าๆนะอาจารย์ถ้ามีเจ้าภาพจ้างชุดนี้น่ะ คิดยังไง
คิดชุดนี้ก็20,000ครับ ครับผม
20,000ใครอยากจ้างก็ ตกลงราคากันเอาเองนะครับ อยู่ที่ระยะทางเพราะมันต้องใช้เครื่องปั่นด้วยนะจริงๆนะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เบส32ใบนะครับก็เหมือนว่าปั่นว่าหนังกลางแปลงข้างหนึ่ง ของหนังกลางแปลงนะครับอ่ะ
ครับ
20,000นะครับชุดนี้32ใบ เสียงกลาง24ใบเนาะ
ใช่ครับ
ใครสนใจก็ติดต่อได้ทาง Facebook เพจแล้วก็ช่อง YouTube ของอาจารย์นะครับอาจารย์บอยขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับผมครับผม
ครับ FC มาเยอะมากเลยครับวันนี้โอ้ เอาพ่อนาคลาแล้วครับคลิปนี้ ครับขอบคุณมากครับ